Together we rise, together we fight. แม้เส้นทางจะยากลำบากความสำเร็จอาจไกลเกินไป แต่เราจะก้าวไป แต่เรามิตรภาพจะทำให้เราผ่านไป In every step, we're stronger together. พลังของเราคือการสนับสนุนกัน ไม่ใช่แค่การชนะ แต่คือการเติบโต เราเรียนรู้ไปพร้อมกัน แม้เส้นทางที่มีอุปสรรคเราไม่เคยล้มลงเพราะเรามีกัน ทุกก้าวที่เราทำไปคือความทรงจำที่เราเก็บไว้ ไม่ใช่แค่การแข่ง แต่มิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ เราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ Together we rise, together we fight. ในสนามนี้ที่มีแสงสว่างเราเดินเคียงข้างกันไม่ใช่แค่การ ในสนามนี้ที่มีแสงสว่างเราเดินเคียงข้างกันไม่ใช่แค่กันนะ แต่เป็นการเติบโตเพราะมิตรภาพคือชัยชนะที่แท้จริง ในทุกๆการแข่งขันเราผ่านอุปสรรคเคียงข้างกัน ความหวังในใจ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร เราจะยังคงเคียงข้างกันเสมอ In this battle, we fight as one. มิตรภาพคือพลังที่ไม่อาจหายไป แม้ในยามที่เหน็ดเหนื่อยเราจะไม่ยอมแพ้ เพราะมีกันและกัน ท่ามกลางความมืดเราคือแสง ร่วมเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะไปทางไหน เราจะไม่ทิ้งกัน Together we rise, together we shine. ชัยชนะอยู่ที่มิตรภาพ ในทีมเรามีความหมายที่ยิ่งใหญ่ มิตรภาพที่ไม่เคยทิ้งกัน ในสนามแห่ง ROV เราจะก้าวไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราอยู่ข้างกัน Together we rise, together we fight. แม้เส้นทางจะยากลำบาก ความสำเร็จอาจไกลเกินไป แต่เราไม่เคยเดินเดียวดาย เพราะมิตรภาพจะทำให้เราผ่านไป Step, we're stronger together. พลังของเราคือการสนับสนุนกัน ไม่ใช่แค่การชนะ แต่คือการเติบโต เราเรียนรู้ไปพร้อมกัน ท่ามกลางความมืดเราคือแสง ร่วมเดินไปด้วยกัน แม้ในยามที่เหน็ดเหนื่อย เราจะไม่ยอมแพ้เพราะเราเก็บไว้ ท่ามกลางความมืดเราคือแสง ร่วมเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะไปทาง
ทดสอบ ทดสอบเสียง เช็ค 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 ไลฟ์สดการแข่งขัน ROV สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 2
ในสนามนี้ที่มีแสงสว่าง เราเดินเคียงข้างกันไม่ใช่แค่กันนะ แต่เป็นการเติบโตเพราะมิตรภาพคือชัยชนะที่แท้จริง ในทุกๆการแข่งขันเราผ่านอุปสรรคเคียงข้างกัน ความหวังในใจ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร เราจะยังคงเคียงข้างกันเสมอ In this battle, we fight as one. มิตรภาพคือพลังที่ไม่อาจหายไป แม้ในยามที่เหน็ดเหนื่อยเราจะไม่ยอมแพ้ เพราะมีกันและกัน ท่ามกลางความมืดเราคือแสง ร่วมเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะไปทางไหน เราจะไม่ทิ้งกัน Together we rise, together we shine. ชัยชนะอยู่ที่มิตรภาพ ในทีมเรามีความหมายที่ยิ่งใหญ่ มิตรภาพที่ไม่เคยทิ้งกัน ในสนามแห่ง ROV เราจะก้าวไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราอยู่ข้างกัน Together we rise, together we fight. แม้เส้นทางจะยากลำบาก ความสำเร็จอาจไกลเกินไป แต่เราไม่เคยเดินเดียวดาย เพราะมิตรภาพจะทำให้เราผ่านไป Step, we're stronger together. พลังของเราคือการสนับสนุนกัน ไม่ใช่แค่การชนะ แต่คือการเติบโต เราเรียนรู้ไปพร้อมกัน ท่ามกลางความมืดเราคือแสงร่วมเดินไปด้วยกัน แม้ในยามที่เหน็ดเหนื่อยเราจะไม่ยอมแพ้เพราะเราเก็บไว้ท่ามกลางความมืดเราคือแสงร่วมเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะไปทางไหน เราจะไม่ยอมแพ้เพราะเรามีกันและกันท่ามกลางความมืดเราคือแสง เราคือแสงเรากาตวิเราคือแสง ร่วมกันไปด้วยกันไปด้วยกัน ไม่ว่าจะไปทางไหน เราจะไม่ทิ้งกัน Together we rise, together we shine. ท่ามกลางความมืดเราคือแสง ร่วมเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะไปทางไหน เราจะไม่ทิ้งกัน Together we rise, together we shine. ชัยชนะอยู่ที่มิตรภาพในทีมเรามีความหมายที่ยิ่งใหญ่ มิตรภาพที่ไม่เคยทิ้งกัน ในสนามแห่ง ROV เราจะก้าวไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราอยู่ข้างกัน Together we rise, together we fight. แม้เส้นทางจะยากลำบากความสำเร็จอาจไกลเกินไป แต่เราจะก้าวไป แต่เรามิตรภาพจะทำให้เราผ่านไป In every step we're stronger together. พลังของเราคือการสนับสนุนกัน ไม่ใช่แค่การชนะ แต่คือการเติบโต เราเรียนรู้ไปพร้อมกัน
探しประกายบนเวทีแห่งนี้แค่เราเดินไปก็รู้ว่าเราไม่รักในทุกอย่างก้าวที่เราเดินเราจะไม่ยอมแพ้จนกว่าเราจะถึงจะตาย เส้นทางที่ยาวไกลและเต็มไปด้วยการต่อสู้ ความฝันของเราจะไม่จบง่ายๆ เมื่อเราผ่านไปทุกอุปสรรคเกียรติยศจะเป็นของเรา รางวัลที่ยิ่งใหญ่กำลังรอเราอยู่ฝีมือจะนำพาเราไปทุกการทุ่มเทคือความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ว่าจะเจอความท้าทาย เราจะไม่หวั่นไหว ด้วยความมุ่งมั่นเราจะไปถึงชัยชนะที่เราหมายปอง We rise above, we reach for the stars. รางวัลที่ยิ่งใหญ่กำลังรอเรา เกียรติยศที่ไม่เคยสูญหาย จะเป็นของเรา เกียรติยศที่เราฝันถึง รางวัลที่ได้จากความพยายาม ไม่ใช่แค่การชนะ แต่เป็นการเดินไปจนถึงจุดหมาย Victory's glory, we've earned it all.
ทำการต่อสู้และความท้าทายเราจะไม่หยุดแม้จะเหนื่อยล้า ความพยายามจะไม่สูญเปล่าเพราะทุกการที่เราผ่านคือการสร้างตำนาน Every scar, every tear is the proof of our strength. การต่อสู้ที่ยากลำบากคือบททดสอบแต่เรายังคงยืนหยัดเพราะเราไม่เคยท้อเกียรติยศจะเป็นของเรา ไม่ว่าจะเจอความท้าทายเราจะไม่หวั่นไหว ด้วยความมุ่งมั่นเราจะไปถึงชัยชนะที่เราหมายปอง We rise above, we reach for the stars. รางวัลที่ยิ่งใหญ่กำลังรอเรา เกียรติยศที่ไม่เคยสูญหายจะเป็นของเรา เกียรติยศที่เราฝันถึง รางวัลที่ได้จากความพยายามไม่ใช่แค่การชนะแต่เป็นการเดินไปจนถึงจุดหมาย Victory's glory, we've earned it all. ทุกการเสียสละทุกความทุ่มเทคือรางวัลที่เราจะได้รับ จะเป็นเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ และเราจะยืนหยัดไปพร้อมกับมัน
เช็คเช็คทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 ภาพการแข่งขัน ตารางการแข่งขันรอบแรก ระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาในวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม ณ โรงเรียนสวรรค์อนันต์วิทยา ภาพการแข่งขัน ตารางการแข่งขันรอบแรก
เนี่ยอ้นพี่ก็จะพูดไปแล้วอ่ะมันถึงจะมาที่หลัง เพราะฉะนั้นคนพากย์ก็คือพากย์ตามสดไปเลย แล้วเสียงกับภาพมันจะ delay ตามมาที่หลัง แต่ ใช่ใช่ นั่งตรงนี้ก็ได้ เนี่ย พี่ก็จะพูดไปแล้วมันถึงจะมาที่หลัง เพราะฉะนั้นคนพากย์ก็คือพากย์ตามสดไปเลย จะประมาณนี้
ในสนามนี้ที่มีแสงสว่าง
อันนี้ภาพที่กำลังพากย์สด ใน iPad ก็จะเป็นภาพการแข่งขันสด แต่จะยังไม่ขึ้นจอ เดี๋ยวจะขึ้นจออีกสักประมาณ มันรอ stream อ่ะ เนาะก็จะประมาณนี้ คนในห้องก็จะได้เห็นบรรยากาศ delay 10 วิ
ภาพที่กำลังพากย์สด ใน iPad ก็จะเป็น
ก็คือเขาไฟกันหมดแล้ว
แต่จะยังไม่ขึ้นจอเดี๋ยวจะขึ้นจอ
ประมาณ
แขนเดี่ยว
เราลอง stream เนาะก็จะประมาณนี้
เนี่ยเสียงกับภาพมันจะไปด้วยกัน
คนในห้องก็จะได้เห็นบรรยากาศ
โอเคพี่ได้เยี่ยมเลย
delay 10 วิ
คนภาคก็ภาคไปตามนี้
ได้พี่ได้เลยเดี๋ยวให้คุณต้าไปนั่งด้วยนะตรงนั้นนะ
ได้ ลองเลยนะครับ
ต้าเขา
เสาบุบ
เดี๋ยวเราลองวงล้อหน่อยพี่
ถ้าตั้งนี้ถ้าตั้งไมค์พูดที่ต้องพูดใส่นี้ด้วยเนาะพูดถึงเนาะแล้วเราปิดเสียงจาก YouTube ไงคือมันจะตรงกันไหมภาพกับเสียงที่ภาพ เหมือนไม่ต้องเปิดเสียงออกจากโน้ตบุ๊กอะ
อ่ะต้องเปิดอย่างนี้เลยครับถูกแล้ว
แต่พี่เรา delay ที่ตรงนี้เนาะใช่ไหม
ใช่ อันนี้พูดไปแล้วค่อยไป delay ตรงนู้นเอา
แต่ดูสดตามนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยเนาะเพราะเราดูแบบนี้เนาะ
ครับ ใช่
แต่เด็กๆที่นั่งแข่งที่อาจจะ ต้องพูดเงียบๆไปแล้วฟังเสียงภาพ เราอยู่ในสนามแข่งขันแล้วเนี่ย
ตารางแข่ง RoV ตารางทัวร์นาเมนต์
โอเคถ้าเกิดว่าคนพากตามจอได้ก็โอเคนะครับงั้นจะได้ตรงกัน
ตาราง
เดี๋ยวลองซ้อมวงล้อกับไอ้ป้ายคืนหน่อยพี่ว่า
ได้ได้
ตี
ก็จะเอาภาพขึ้น ทีม
ครับแต่เดี๋ยวต้องมีผู้ช่วยคนนึงครับมันต้องรันพร้อมกันสองเครื่อง
ชึบชึบ ต่อไปทีมที่3สุ่มลำดับทีมที่3ได้แก่ โรงเรียน บ้านไม้งาม ก็จะเป็นภาพทีมของโรงเรียนบ้านไม้งาม ต่อไปทีมที่4เมื่อกี้4
โรงเรียน บ้านไม้งาม
ทีมที่สี่โรงเรียนบ้านใหม่โพงาม
ก็จะเป็นภาพทีมของโรงเรียนบ้านไม้งาม ต่อไปทีมที่สี่
ต่อไปทีมที่ห้าครับผม
ระหว่างนี้เราเปิดเพลงคอได้ไหม
ได้เปิดได้หมดเลย
ได้เนาะ เพลงมันมีสี่เพลงครับพี่เปิดวนหนึ่งก็ได้นะ เฮ้ยตกคำว่าบ้าน
ทีมที่สี่โรงเรียนบ้านใหม่โพงาม
พี่พิมพ์เอาพิมพ์เอา โป่งฟางครับโป่งฟาง
ที่ห้าครับ ได้เปิดได้หมดเลย
จะงงว่าวะเนี่ย
ต้องมีสติดีๆนะตรงนั้นน่ะ
ใช่มันดีเลย
มันจะมีเสียงในห้อง
พี่พิมพ์เอาพิมพ์เอา
ตีทับเข้าไมค์นิดนึงอะนะ
มันอาจจะเป็น
โป่งฟางครับโป่งฟาง
ใช่ มันจะมีตีเพราะว่านี่มันรับเสียงดีไอ้ตัวไมค์เลยปุ๊บ
เดี๋ยวผมลดเสียงจากตัวนี้ให้เบาลงหน่อยก็ได้
อ่า
จะงงว่าเนี่ย
มันจะมีผลเบาๆ
นิดนึงแล้วได้ยินเสียง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเบาหน่อยก็ได้
ดูดเสียงดีดีเนาะ
มันอยู่ใกล้โต๊ะ
ไม่เคยใช้เลยเนี่ยเพิ่งแกะเลยเนี่ย
ประเด็นคืออะไรแล้วพี่ถ้าเด็กเต็มห้องนี้นะ
ซื้อมาจนอันนี้ลอกแล้วเพิ่งแกะอันนี้เมื่อวานอ่ะ
พี่ถ้าคนเยอะนี่มันจะเข้าใหม่ได้ไง
ก็เดี๋ยวเบาให้มันไม่ต้องดูดมากเดี๋ยวลองดู
เด็กๆสามารถเชียร์กันได้ใช่ไหมที่นั่งนี่
ได้ครับเดี๋ยวพอจบ พอรอบชิงเราจะเอาโต๊ะออกหมดแล้วเหลือแต่เก้าอี้นั่งอยู่
อันนี้มี delay ฮะ
ซื้อมาจนอันนี้ลอกแล้วเพิ่งแกะอันนี้เมื่อวาน
กี่วิอ่ะ
ประมาณ10 กว่าวิ
อันนี้คือเราจะพากลงไปเลยแล้วเปิดให้เขาใช่ไหม
ใช่
ที่คืออย่างนั้นแน่นอน
เนี่ยอันนี้จะเริ่มภาคแล้วภาพสัญญาณมาสดจากไลฟ์สดใน iPad เดี๋ยวจะส่งขึ้นไป
ฟังถอดไหม
ตอนนี้ Full Sense นำอยู่ 3-0
ผมจะเอาเว็บขึ้นไปเอาเว็บแคมมาด้วย
ใช่ เนี่ยอันนี้จะเริ่มภาพแล้วภาพ
ในสนามนี้ที่มีแสงสว่างเราเดินเคียงข้างกันไม่ใช่แค่กันนะแต่เป็นการเติบโตเพราะมิตรภาพคือชัยชนะที่แท้จริงในทุกๆการแข่งขันเราผ่านอุปสรรคเคียงข้างกันความหวังในใจไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรเราจะยังคงเคียงข้างกันเสมอ In this battle we fight as one มิตรภาพคือพลังที่ไม่อาจหายไปแม้ในยามที่เหน็ดเหนื่อยเราจะไม่ยอมแพ้เพราะมีกันและกันท่ามกลางความมืดเราคือแสงร่วมเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะไปทางไหน เราจะไม่ทิ้งกัน Together we rise, together we shine ชัยชนะอยู่ที่มิตรภาพในทีมเรามีความหมายที่ยิ่งใหญ่มิตรภาพที่ไม่เคยทิ้งกัน ในสนามแห่ง ROV เราจะก้าวไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราอยู่ข้างกัน Together we rise, together we fight. แม้เส้นทางจะยากลำบากความสำเร็จอาจไกลเกินไป แต่เราไม่เคยเดินเดียวดายเพราะมิตรภาพจะทำให้เราผ่านไป Step we're stronger together. พลังของเราคือการสนับสนุนกัน ไม่ใช่แค่การชนะ แต่คือการเติบโต เราเรียนรู้ไปพร้อมกัน ท่ามกลางความมืดเราคือแสงร่วมเดินไปด้วยกัน แม้ในยามที่เหน็ดเหนื่อยเราจะไม่ยอมแพ้เพราะเราเก็บไว้ท่ามกลางความมืดเราคือแสงร่วมเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะไปทางไหน เราจะไม่ยอมแพ้เพราะเรามีกันและกัน ท่ามกลางความมืดเราคือแสง เราคือแสงเราตาเราคือแสง ร่วมเดินไปด้วยกันไปด้วยกัน ไม่ว่าจะไปทางไหน เราจะไม่ทิ้งกัน Together we rise, together we shine. ท่ามกลางความมืดเราคือแสงร่วมเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะไปทางไหน เราจะไม่ทิ้งกัน Together we rise, together we shine. ชัยชนะอยู่ที่มิตรภาพในทีมเรามีความหมายที่ยิ่งใหญ่ มิตรภาพที่ไม่เคยทิ้งกัน ในสนามแห่ง ROV เราจะก้าวไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราอยู่ข้างกัน Together we rise, together we fight. แม้เส้นทางจะยากลำบากความสำเร็จอาจไกลเกินไป แต่เราจะก้าวไป แต่เรามิตรภาพจะทำให้เราผ่านไป In every step we're stronger together. พลังของเราคือการสนับสนุนกัน ไม่ใช่แค่การชนะ แต่คือการเติบโต เราเรียนรู้ไปพร้อมกัน แม้เส้นทางที่มีอุปสรรคเราไม่เคยล้มลงเพราะเรามีกัน ทุกก้าวที่เราทำไปคือความทรงจำที่เราเก็บไว้ ไม่ใช่แค่การแข่ง แต่มิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ เราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ Together we rise, together we fight. ในสนามนี้ที่มีแสงสว่างเราเดินเคียงข้างกันไม่ใช่แค่กันนะแต่เป็นการเติบโตเพราะมิตรภาพคือชัยชนะที่แท้จริงในทุกๆการแข่งขันเราผ่านอุปสรรคเคียงข้างกัน ความหวังในใจไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร เราจะยังคงเคียงข้างกันเสมอ In this battle we fight as one. มิตรภาพคือพลังที่ไม่อาจหายไปแม้ในยามที่เหน็ดเหนื่อยเราจะไม่ยอมแพ้เพราะมีกันและกันท่ามกลางความมืดเราคือแสงร่วมเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะไปทางไหน เราจะไม่ทิ้ง กัน Together we rise, together we shine. ชัยชนะอยู่ที่มิตรภาพในทีมเรามีความหมายที่ยิ่งใหญ่ มิตรภาพที่ไม่เคยทิ้งกัน ในสนามแห่ง
มันต้องยิงไหม
ยังไม่ได้เปิด นะคาโม
อะไร
ได้ข่าวไหมปีใหม่อ่ะ
สะกิดอยู่นั่นนะฮะ
ทอง30
30 บาท
30ลูก
30เส้น
ทองหยอด มีบอกไม่รู้บอกไม่มีเงินรอบเนี้ย
Already have present Again camera lock
พี่เอามาจับได้ของตัวเองด้วยเวลาวันตอนไปถึงทะเลอะ
มาแล้ว
จับได้รางวัลตัวเองอะ
แต่มันเสียอยู่อย่างคือ control ไม่ได้ ไอ
ต้องเป็นเครื่องอื่นใช่ไหม
เออ ถ้าไอตัวนั้นของเราเมื่อกี้มัน